สวัสดีครับ โอ้โห นี่วันนี้ โอ้โห มีสีดำสวยนะ เฮ้ย มีสามล้อด้วย สุดยอด
<laughs> คือไม่อันนี้แค่ตัวอย่างเฉยๆยังไม่ถึงกับสุดยอด
ตัวอย่างเหรอ สั่งมาเลยครับสามสิบคัน เดี๋ยวหมด
<laughs> ไม่ได้มันแพงฮะ
ฮะ
<laughs> มันแพง
สามล้อสวยมากมีคนอยากได้สามล้อกันเยอะ
มันจะ โอ้อย่าเลยครับ คือตัว
ฮะโหวันนี้ใส่เสื้อเปิดอกนะฮะ คุณเป็นดาราเลยนะฮะ
<laughs> คือคือมันร้อนนะร้อน
นี่
so hot
สุดยอดจริงๆนะครับผ้า
คือ
ผ้าอนามัยก็สีแดง
คือ
เอ้ยไม่ใช่
คือ
ผ้าหน้ากาก
คือแหมคืออย่าพูดผมเขินฮะผมเขิน
ฮะ มีสีดำมาใหม่สวยมาก คันนี้ไม่เคยเห็นนะฮะ
ตัวนี้จะ work ครับเพราะว่ามันเป็นตัวเฟืองหลังเป็นเฟืองเฟืองเก้าด้วยแล้วก็ตัวเออเป็นสองสองตอนเหมือนเดิม
นะมีเกียร์
ที่ไอ้สองตอนตัวนี้มันทำ
เกียร์เกียร์ดุมด้วย
เออไม่มีครับไม่มีตัวนี้ <laughs> คือ
<laughs> วันนี้ผมเอารถมาฝากขายนะฮะ ดาฮอนจอดอยู่นน
มาผมก็ว่าแล้วเชียวเป็นรถใคร
<laughs> เอายังไงเนี่ย present หน่อย ขายยังไงฮะ
เออขายเป็นคันครับ
ขายเป็นคัน ไม่คันไม่ขาย
<laughs> ไม่ไม่คันไม่ขาย
ต้องเกาให้ดูด้วย
ก็โอ้โหแหมคือ
อ่า เอาคันเท่าไหร่ฮะตอนนี้
ไม่ไม่ ไม่เปิดโอกาสให้ผมเล่นเลยนะ
ตอนนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
<laughs> มาถึงก็ตุ้มตุ้มเลยนะ
ฮะ
ไอตัวนี้จะเท่าเดิมมันอยู่ที่ห้าพันเก้าครับ
ห้าพันเก้า
ครับ
โอเคแต่สีสวยนะ
แล้วก็ล้อล้อเป็นซี่ล้อนะครับ
อ๋อ เป็นซี่ล้อ ไม่ใช่แม็ก
ใช่แล้วก็ตัวนี้เอ่อลูกปืนจะเป็น ball bearing
เป็นแบริ่งแล้ว
ใช่ครับไม่ไม่ไม่ใช่เป็นลูกปืนเม็ดนะครับ
รุ่นรุ่นเก่าไม่ใช่ รุ่นเก่าไม่ใช่แบริ่ง
เออเป็นครับแต่มันเป็นแม็ก
แล้วจะพูดทำไมฮะ รุ่นเก่าก็เป็นแบริ่ง
<laughs> คือ แหมคือจะได้ดูดีหน่อยคือแหมโอ้นี่
<laughs> ก็คือเหมือนรุ่นเก่าแหละ
เล่นกันสดๆอย่างนี้เลยเหรอ
เหรอ สีสวยนะ แต่ว่า โอ้โห เนี่ย สนใจได้มานะ ผมนึกว่าคุณเลิกขายจักรยานไปแล้วนะฮะ
โอ้จะเออ
ตอนนี้เห็นมีจักรยานสามล้อมาใหม่อะไรมาใหม่นี่ โอ้โห รู้สึกชื่นใจว่าอย่างน้อยผมก็มีคลิปละ
<laughs> คือโอ้คงไม่เพราะตัวนั้นมันทำเล่นๆเฉยๆครับ
เหรอ
เพราะว่าเมื่อก่อนเคยมาขายราคามันค่อนข้างสูงก็เลย
เฮ้ย คุณทำเล่นๆนะ ถ้าเกิดมีคนซื้อล่ะ สามล้อพับเนี้ยหายากนะ
<laughs> คือหาแล้วหาสวยๆอย่างนี้ยากด้วยบอกได้เลย
เท่าไหร่ครับ สามล้อพับเนี่ย
ไอ้ตัวตัวนั้นเออตอนตอนที่ขายตอนนั้นมันจะอยู่ที่เก้าพันเก้าครับ
ทำเล่นๆ เก้าพันเก้า
ไม่มีไฟฟ้านะครับแต่นี้ผมกำลังจะมาโมใส่ไฟฟ้าใช่ครับ
ปล่อยเป็นไฟฟ้า ถ้าปล่อยไฟฟ้าแล้วได้เท่าไหร่
เออมันถ้าไฟฟ้ามันเพิ่มมันก็ตกอยู่ประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะครับ
โอเคเลยนะสามล้อไฟฟ้า
เพราะชุดเพราะชุดไฟฟ้ามันก็ตกประมาณนั่นแหละครับประมาณแปดแปดเก้า
แต่มันพับได้
เออโอ้พับได้เร็วที่สุดในโลกเหมือนเดิมฮะ
เหมือนเดิม เป็นจักรยานที่พับได้เร็วที่สุดในโลกเหมือนเดิม
<laughs> คือโอ้โห
คุณสังเกตว่าว่าเพลงมันเปลี่ยนไป
หมายถึง
ผมเปลี่ยนเอง
อ๋อคือผมไม่ทันสังเกตครับ
<laughs> อ้าวเหรอ
แต่แต่รับรู้ได้เฉย <laughs> ถึงต้องเดินมาดู
อันนี้ ถือว่าเป็นร้านคลองถมได้ไหม
<laughs> ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้เขาเรียก Ar-ti World ครับ
Ar-ti World ยิ่งกว่าคลองถม
นะครับคือโลกโลก จริงกว่า
โลกของอาร์ตี้
มีทั้งคอมแล้วก็คลองถมทั้งสำเพ็งอยู่ในที่เดียวกัน
เหรอเอ้ยคุณมีหมวกจักรยานขายปะ
<laughs> ไม่ไม่มีครับ
แบบเนี้ยแบบที่ผมใส่มาเนี่ย
เออไม่มีครับแหมใส่ซะสวยเชียว
นะฮะ ใส่หมวกจักรยานนะนี่เจอคุณอาร์ตี้นะฮะ
คือ <chuckles>
คือคือตอนเนี้ยคนเนี้ยดังมากเลยร้านคุณเนี่ยจะบอกให้มีดารามาเพียบเลยโดยเฉพาะคุณก็เป็นดารา
โอ้โฮ คือ
เห็นไหม
แหม จริงครับ
นะดูลักษณะการแต่งตัวนะฮะดาราชัดเจนเลย
<chuckles> โอ้โฮคือ แหม มา มานี่แบบว่าเอาใหญ่เลยนะ
นะ
ผม <chuckles> คือไม่ทันตั้งตัวเขินนะเนี่ย
เนาะ อ่านี่นะก็คือมีของขายทุกอย่างนะ
ก็ไม่ ไม่ครับ เกือบ เกือบทุกอย่างดีกว่าไม่ไม่ใช่ทุกอย่างครับ
เกือบทุกอย่าง
คือถ้าคราวนี้ไม่มีอะไร
ถ้า
คราวหน้ามาจะมีครับ
ถ้ามีรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์นี่จบแล้วเนี่ยรถแทรกเตอร์
เอออยู่อยู่ข้างนอกครับ อยู่ข้างนอก <laughs> คือข้างในนี่ของ
อยู่ข้างนอกนะ รถยนต์คุณก็ขาย
เออขายเออ
คือรถใช้เอง
ใช่
นะ
มี มีครับ กระบะ กระบะด้วยครับ
ใครอยากมามาได้เลยนะฮะ The Paseo Town นะฮะรามคำแหง
ใช่เห็นเขาบอกว่าท่าเรือกำลังเปิดแล้วนะครับ
ตอนเนี้ย
ท่าเรือข้างหลังใช่
ใช่ใช่อ๋อใช่ผมเห็นกทมใช้วิ่งแล้ว
อาใช่ใช่ครับ
มีเรือวิ่ง ถ้าเรือเปิด แล้วตอนนี้ก็กำลังจะคึกคืนนะคุณเป็นร้านเก่าแก่ของที่นี่เลยจะเห็นได้ว่าตอนนี้เข้ามาที่
โอ้โฮ <chuckles>
Paseo นะฮะคุณเนี่ยเป็นเป็นจุดน่าสนใจคือเป็นแลนด์มาร์ค
โอ้โฮขนาดนั้นเลย
อาร์ตี้เวิลด์
<chuckles>
ใช่ไหม
World ครับ World <laughs> คือ
Ar-ti World นะ ก็คือว่ามีทุกอย่างตั้งแต่แต่ก่อนคุณมีแต่จักรยานเนาะคุณแขวนอยู่ตอนนี้มีทุกอย่างเลยอ่ะ
<laughs> เออใช่ครับ ก็เคยหันไปรับงานเดินแบบอยู่พัก ก็ไม่มีคนจ้างครับ ไม่รู้เพราะโควิดหรือเปล่า <laughs> เออก็
เหรอใช่ใช่ผมว่าโควิดนั่นแหละนะ
ก็ อ๋อ ครับ
จริงๆอ่ะถ้าเกิดไม่มีโควิดคุณงานเต็มแล้วไม่มี
นนั่นน่ะ ผมก็เลย
คนมาเฝ้า
ครับ คิดว่ากลับมาขายจักรยานเหมือนเดิมดีกว่า
เหรอดีดีนะฮะผมจะได้มีคลิปถ่ายนะฮะ
<laughs> คือ
ถ้าผมนึกว่าคุณจะเลิกจักรยานแล้วถ้าคุณเลิกจักรยานผมก็ไม่มาถ่ายละ
อ๋อ คือ ก็ ก็ แหม จริงเหรอครับ
อ่ะอ๋อยังถ่ายอยู่นะครับ
<chuckles> ยัง ยังยังอยู่ครับ
พาเดินวันนี้คุณมีอะไรจะนำเสนอช่องสมาชิกช่องผมบ้างอย่างนอกจากเหนือจากจักรยานจักรยานเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วมีคนมีคนเขา
โอ้โฮคือ อันนี้ครับเป็นรองเท้ามือสอง อันนี้เป็นลายใหม่เลยครับเพิ่ง
เหรอ อ๋อเหรอ
เพิ่งมา
มีคนทักมาเยอะมากจักรยาน จนผมบอกว่าอย่าติดต่อเข้าไปเลย
<chuckles> เอาอีกแล้ว คือ แหม บางที บางทีมันก็ไม่ใช่อะไร ช่วงนี้ของมันขาด ขาดตลาดผมก็เลยแบบไม่รู้จะอันนี้ยังไงครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่ะไหนรองเท้ามือสองเป็นไงบ้างครับ
อันเนี้ยครับ จะ เอ่อ จะเป็น เป็นรองเท้าเลยครับ อันนี้เราขายเป็นคู่ด้วยนะครับ
ครับไม่ใช่ถุงเท้านะฮะเป็นรองเท้า
ไม่ใช่ <laughs> เป็นรองเท้าครับ
ครับ
คือ ก็จะเป็นแบบ เอ่อ สภาพมันก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ ผมพยายามคัดสวย ๆนะมี
ยี่ห้อดีๆเลยป่ะฮะ
เอ่อ เอ่อ ครับ เป็น เอ่อ อย่าง Vans
โอ้เนี่ย Converse นะเนี่ย ทางใครทางมันเลยเนี่ย
เนี่ยผมก็พยายามเลือกสวย ๆมาครับ
เอาจริงเหรอเนี่ย อันนี้กี่กี่บาทครับ
เอ่อ ถ้าคู่นี้มันตกอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทครับ
เฮ้ย Converse All Star สามร้อย
ส สามร้อย กว่าบาทครับ
คุณเอาจริงนะ
จริง ๆ ครับ
นี่จะจะโดนจับไหมเนี่ย
สภาพดีนะครับ เออ คือทำไมโดนจับอะครับ
ขายถูกเกิน
<laughs> คือ
ฮะ
แหม ไอ้นั่นน่ะถูกที่สุดในร้านแล้วนอกนั้นแพงหมดเลยครับ
อ่ะ อันเนี้ยถือว่าเป็นสินค้ามือสองนะ
ใช่ครับตัวนี้อยู่สี่ร้อย
รองเท้ามือสอง
กว่าบาท
นี่ Converse นะเนี่ย
Converse ครับ อันนี้สีสีครีม
ของใหม่นี่เกือบสองพัน
จะ โอ้ สองพัน กว่าด้วยครับ อันนี้สีครีมนะครับ เนี่ยครับ แล้วดูสภาพแบบ
ผมไม่อยากจะถามเลยว่าแท้ไหม
มิงๆครับ โอ้ แท้ครับ แท้ โอ้ไม่แท้
<laughs>
เพราะว่า
อ่าโอเคคือคือเราเข้าใจนะว่ามือสอง
ครับ
มือสองเนี่ยราคาเนี่ยแท้แน่นอน
แน่นอนครับ
เพราะว่าถ้าเกิดบอกว่ามือหนึ่งสี่ร้อยเนี่ยถ้าผมบอกว่าถ้าคุณเมื่อกี้ผมถามเมื่อ
โอ้โฮคืออันนั้นอย่า
เมื่อกี้ผมลองใจคุณผมจะถามคุณว่ามือสองหรือมือหนึ่ง
<chuckles> เออครับ
ถ้าคุณบอกมือหนึ่งเมื่อไหร่ปุ๊บ
เออจะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเลย
นี่คือ
ฮะ
โอ้โฮ นี่ ไอ้นี่มา มาคือ
กองควบคุมลิขสิทธิ์ไง
<laughs>
มีที่ไหน Converse มือหนึ่งสี่ร้อย
ไม่ใช่แค่นั้นนี่อันนี้อันนี้ไนกี้นะครับ
ถูกไหม คือมือสองเนี่ยแท้ๆโอ้โหนี่
อันนี้เหมาะเหมาะสำหรับ เหมาะเหมาะสำหรับคน
อันนี้ขายนะฮะคันนี้ขายใครใครอยากได้เอาไปเลยนะฮะ
ขายครับขายครับขายสองพันเองครับ
อ๋อคันเดียวคันเดียวก็เอาแล้วครับ
อันนี้เหมาะสำหรับคนเล่น free running นะครับ
ฮะ
นี่ครับข้างหลัง
นี่คืออะไร
ตอนแรกคิดว่าเป็นเครื่องไฟฟ้า
คือ
รองเท้าไฟฟ้าหรือไม่ใช่มันไว้สำหรับป้องกันด้านส้นไอ้เส้นส้นไอ้ร้อยหวายเลยครับเวลากระแทก
ส้น โอ้ผมกำลังอยากได้ผมชอบจระเข้ฟาดหาง
<laughs> คือ
ฮะ
น้ำยาเลยครับคงคงไม่ใช่
คู่เท่าไหร่ฮะเนี่ยอันนี้
เออถ้าตัวนี้สี่ร้อยกว่าบาทครับ
อันนี้คือมือสองเหมือนกัน
มือสองครับ
คุณจะบอกว่าของใหม่นะของใหม่เจ้าหน้าที่มาเลยนะ
<laughs> คือเอ๊ะนี่คือทำไมคุณอ้างเจ้าหน้าที่อย่างเดียวเลย
ฮะ
คือ
ของใหม่มีที่ไหนสี่ร้อยใช่ไหมอันนี้มือสองเอาจริงๆนะเบานะ
นะครับ เออเบาเบาครับ
คู่นี้ คู่นี้เผลอๆผมมาเอาเองอ่ะเขาดูนะ
อ๋องั้นต้องต้องรีบแล้วล่ะครับเพราะว่าตอนนี้มีคนมาดูเยอะ
ผมชอบ เพราะว่าผมชอบเดินอย่างนี้เอาส้นลงอย่างนี้ <laughs> ก็มาชมได้นะฮะอ่าคนขายคนขายเนี่ยอาชื่ออาร์ตี้นะฮะจะจะแบบว่า แกจะอารมณ์ดีมากนะฮะ มาได้เลยอันนี้เป็นคุณแม่นะคุณแม่ของอาร์ตี้นะฮะก็คือคุณแม่ยังสาวอยู่เลยนะฮะทรงสวยอยู่เลยนะฮะนี่นะฮะนี่ใจดีนะฮะก็คือว่าทั้งแรกทั้งแจกทั้งแถมเลยมาร้านนี้ใช่ไหมฮะแต่ต้องจ่ายตังค์นะ <laughs> ของแถมก็ต้องจ่ายตังค์ด้วย
ปั่นทุกวันค่ะ
นะฮะ คือคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วเราคิดตังค์แค่แค่ชิ้นเดียว ชิ้นที่สองคิดนิดเดียว <laughs> จะแถมไหมเนี่ย
เขามีกี่บาท
นี่ฮะ
เอามีหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีไม่มี
อันนี้รูปโลกนะฮะ
อันนี้เป็นงานลูกโลกเป็นเป็นหินสี
โอ้โลกเราโลกเรา เล็กแค่นี้เอง
เราบอกไว้เลยถ้าสนใจต้องรีบซื้อนะครับเพราะต่อไปย้ายไปดาวอังคารเราไม่ได้ใช้กันแล้วนะครับ
เราก็จะไปมีโมเดลดาวอังคาร
ใช่แต่อันนี้ก็จะกลายเป็นมันไม่ได้ใช้ประโยชน์กับมันนะครับ
ไม่ได้ใช้ประโยชน์ คุณคิดว่าจะไม่มีใครอยู่บนโลกแล้วเหรอ
คือ
สวยนะอันนี้อะไรเนี่ยไหนลอง present หน่อยนะ
เอออันนี้มันเป็นลูกโลกเป็นหินสีครับแล้วหินแต่ละประเภทมันมีชื่อเลยครับ
เป็นหินเหรอเฮ้ยผมไม่รู้นะไหนขอวิหนัก เป็นหินเหรอฮะ
เป็นหิน <laughs> มันมีชื่ออันนี้อันนี้อันนี้หยกหยก
ตอนตอนนี้รู้สึกว่าใครจะรบกับใครอยู่รัสเซียใช้สีเขียวๆ
แล้วก็จะมีในประเภทมีอะไร อ๋อ
<laughs> กำลังบุก
ไอ้ยูเครนใช่ไหมครับ
บุกยูเครนยูเครนอยู่ไหนเนี่ย
มันจะอยู่ทางทางนี้ครับอันนี้มันจะไอ้อันนี้ทางเป็นเอเอเชียเอเชียอยู่ทางนี้อยู่อันนี้อันนี้อันนี้จีนจะอยู่ตรงนี้ครับแล้วรัสเซียอยู่ตรงนี้ยูเครนจะอยู่ติ่งตรงนี้ครับ
แล้วจะรู้ไหมเนี่ย อ๋อ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยสวยนะถือว่าตั้งโชว์ได้เลยนะแล้วใช้ประโยชน์ได้ด้วย
ใช่ตัวนี้ไว้สำหรับตั้งโชว์อยู่แล้วครับแล้วก็จะมีหลายขนาดด้วยนะครับเต็มเลยครับ
โอ้โห อันนี้ขายลูกเท่าไหร่ฮะอย่างนี้
เออตัวไหนครับ
ไอ้พวกอย่างเงี้ยลูกอย่างเงี้ย
เออแหมบอกไม่ได้จริงครับตัวนี้ต้องมาดูแล้วค่อยบอกครับ
ค่อยบอกใช่ไหม
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาลงอีก
ขโมยจักรยานไปปั่นซะหน่อย
ผมก็กลัว
เอาเลยแม่เอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวปรับเบาะให้อ่ะเดี๋ยวผมปรับเบาะให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาหน่อยไหมแม่ยังปั่นได้ไหม
ปั่นได้แต่ว่ามันสูงไปอ่ะ
มาเดี๋ยวผมตั้งให้ มานี่ อ่ะแม่เอา ปั่นแค่ไหน อ่ะนี่ได้ไหมครับ
อุ้ยเตี้ยไป <laughs> อ่ะ
ต้องขาตึงใช่ไหมเอาแม่เอาลองเอาลองเทียบเลยนะ
อ่ะได้ได้เท่านี้แหละ
นี่นะฮะ อยากจะลองปั่นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะรักนะ
อ่า
นะขายของกันนะ
ได้เลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดูก่อน ไม่เป็นไรค่ะคุณตามสบาย
นะฮะ ถุงเท้าก็มีนะฮะหน้ากากก็มีหมด มีรถนี่ด้วยนะฮะรถนี่ เขาเรียกว่า อะไรนะสกูตเตอร์ล้อใหญ่นะฮะล้อยางด้วย เป็นร้านที่เขาเรียกว่า อยากได้อะไรก็มีนะฮะหรือว่าอยากจะให้แกสั่งอะไรมาขายนะตามใจลูกค้าเลยนะฮะ อยากอยากจะให้ขายอะไรบอก ไม่ใช่อยากจะซื้อไง <laughs> อยากจะให้ขายอะไรบอกได้เลยนะ นะอยากให้แกขายอะไรบ้างดีกว่า นะเทศกาลมีหมดนะคริสต์มาส อยากจะให้หาอะไรมาขาย บอกเลยนะฮะเดี๋ยวแกหามาขายให้ โอ้โหอลังการนะ เรือใบนะฮะเรือใบอ่าเป็นสิริมงคลนะฮะเอาไว้ในบ้าน โอ้นี่เครื่องเสียงนี่ก็มี นี่ นี่เป็นโคตรลูกโลกนะฮะ อยากอยากให้หาอะไรมาขายบอกได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะจดไว้แล้วไปหามาขายให้นะฮะ จะเห็นได้ว่าตามใจลูกค้ามากเลย ลูกค้าไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่อยากให้ขายอะไรบอก
อ่าใช่
<laughs> เดี๋ยวจะหามาขายให้
ใช่ครับ
แล้วไม่ซื้อไม่เป็นไร
ได้แล้วก็ขายได้
<laughs> ไม่ใช่ว่า หาของที่ลูกค้าอยากซื้อนะ
อ่า
หาของที่ลูกค้าบอกว่าอยากจะให้มาขาย
อยากได้อ่าให้เอามาขายแล้วก็ขายได้เรื่อยๆค่ะ
นะ
ขายได้
นี่นะฮะ
ค่ะ
ของสะสมมีหมดเลยนะฮะเนี่ย หาได้หมดนะฮะ ถือว่าเป็นร้านที่ เขาเรียกว่าคึกคืนที่สุดแล้วตอนนี้ในพาซิโอ <laughs> รองจากร้านอาหาร
อ่าค่ะ
เดี๋ยวผมจะปักแผนที่ไว้ให้นะที่พาซิโอทาวน์นะฮะมาเดินชมได้เลยฮะเลือกซื้อผมก็มาซื้อพวกอุปกรณ์จักรยานแกเรื่อยนะฮะ ไฟอะไรอย่างเงี้ย รองเท้านี่สวยๆงั้นเลยนะ Converse